ครับท่านต่อไปครับท่านศักดินัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราด พรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ พอ ได้ยินเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ วัตถุอันตรายฉบับที่พศนะครับเข้าสู่สภา ทำให้ผมนึกถึง เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของการแบนสารเคมีสามสารนะครับซึ่ง ก็อยากที่จะให้ทางคณะรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีได้ ได้ยินได้ฟังเสียงร่ำร้องเสียงร้องทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรต่อการแบนสามสารนะครับในอดีตที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับ จากวันที่นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นก็คือวันที่เรามีผลบังคับใช้นะครับสำหรับแบนสารเคมีสามสารพาราควอตนะฮะไกลโคเซตและคลอไพริฟอสนะครับ การแบนสามสารนั้นนะฮะก็เพื่อที่จะนะครับ มองว่าเป็นการ ใช้สารเคมีที่มีอันตรายต่อสุขภาพต่อชีวิตของพี่น้อง เกษตรกรและก็ผู้บริโภคนะครับแต่นะครับอย่างไรก็ตามครับมันได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างยิ่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะกระบวนการแบนสารเคมีสามสารดังกล่าวนั้น ไม่ได้มีกระบวนการนะครับในการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีการเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกอย่างนั้นได้ดำเนินการมาอย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านไร่นะครับที่เรามีผลผลิตทางการเกษตรและส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโลกวันนี้พี่น้องเกษตรกรเขาร่ำไห้ทุกข์ร้อนแล้วก็เดือดร้อนครับผมจึงอยากที่จะเห็นนะครับในร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับได้ ได้ฟังเสียงได้รับการดูแลต่อพี่น้องเกษตรกรให้มากขึ้นนะครับ เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าณวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการแบนสารเคมีสามสารนั้นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร ก็ตกต่ำนะครับไม่ว่าเราจะต้องใช้มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแรงงานที่เพิ่มขึ้นเครื่องจักรกลต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะรองรับได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพครับท่านประธานครับดังนั้นครับผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลนำเสนอแล้วก็เรียกร้องมาว่าอยากที่จะให้เป็นเกษตรปลอดภัยคือเกษตรอินทรีย์แต่การเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นเกษตรเคมีนั้นไปสู่เป็นเกษตรอินทรีย์นั้น กระบวนการปล่อยเปลี่ยนผ่านตรงนี้ยังเป็นปัญหาครับท่านประธานครับ ในขณะที่เรายังไม่มีสารชีวพันธุ์ทดแทน เขาไม่มีอะไรเลยครับ พอ มันจะไปใช้อะไรฮะมันจะใช้อะไรในวันนี้ก็ถามว่ารัฐบาลมีอะไรท่านรับสำหรับการที่จะรองรับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรดังนั้นนะครับจึงเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค อย่างยิ่งต่อพี่น้องเกษตรกร ยกตัวอย่างครับท่านประธานครับเหมือนกับตำรวจเนี่ยนะฮะจะต้องมีอาวุธประจำกายก็คือปืนพกประจำกายที่เป็นอาวุธเป็นเครื่องมือสำคัญพี่น้องเกษตรกรนะฮะก็ต้องมีสารเคมีโดยเฉพาะพาราควอตนะครับเป็นเครื่องมือในใช้ในเรื่องของการเกษตร แต่พรรคของเรานะครับพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่ตัวผมเองเราไม่ได้มีนโยบายว่าจะต้องเป็นเกษตรที่ใช้สารเคมีอยู่ตลอดเวลาแต่กระบวนการเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่การใช้เกษตรเป็นเกษตรอินทรีย์นั้นเรายังไม่มีกระบวนการที่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียน มีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมีการแบนสามสารใครมีใครมีไว้มีโทษปรับ นะครับหนึ่งล้านบาทนะครับไม่เกินหนึ่งล้านบาทมีโทษจำสูงสุดนะครับไม่เกินสิบปี นี่คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเหล่านี้มา เป็นเวลามากกว่าหกสิบปีนะครับ อยู่ๆแล้วก็กลายมาเป็นว่าสิ่งที่ใช้อยู่นั้นเป็นความเลวร้ายนะครับและไม่สามารถที่จะให้ใช้ต่อได้แต่โดยข้อเท็จจริงครับท่านประธานครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังมีการแอบทำแอบขายและมีราคาที่สูงขึ้นในขณะเดียวกันคุณภาพกลับลดต่ำลงไปด้วยครับ เราไม่สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับพี่น้องเกษตรกรได้หากเขาเราไม่ให้เครื่องมือสำคัญสำหรับเขานะครับดังนั้นครับ ก็อยากที่จะเรียนท่านประธานไปถึงทางคณะรัฐมนตรีครับที่จะพูดถึงเรื่องของ องค์ประกอบของคณะกรรมการวัตถุอันตรายวันนี้เราพูดถึงหลายภาคส่วนที่จะเข้ามาเป็นองค์ประกอบ แต่ บุคคลที่มีส่วนได้เสียสำคัญก็คือเกษตรกรผมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีพี่น้องเกษตรกรเข้ามามีส่วนสำคัญในโครงสร้างในองค์ประกอบของคณะกรรมการวัตถุอันตรายไม่ใช่เป็นการกำหนดมาจากผู้ที่มีอำนาจข้าราชการหรือนักการเมืองเท่านั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรควรจะได้มีพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นครับ จึงอยากเห็นว่านะฮะในการที่จะตราพระราชบัญญัตินี้นะครับ จึงขอให้เห็นว่าการมีพื้นที่สำหรับพี่น้องเกษตรกรจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความจำเป็นครับโดยเฉพาะในมาตรานะครับรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบสามนะครับรัฐธรรมนูญของปีสองพันห้าร้อยหกสิบบัญญัติไว้ว่ารัฐพึงจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่ช่วยให้เกษตรกรประกอบเกษตรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผล ให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพสูงมีความปลอดภัยโดยมีต้นทุนที่ต่ำและแข่งขันในตลาดได้ หากวันนี้ครับเครื่องมือสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนั้น ไม่มีเขาจะแข่งขันได้ยังไงนะครับผมยกตัวอย่างในภาคตะวันออก มีผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะไม้ผลทุเรียนที่ต้องส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งเขาก็จะดูว่าอัตลักษณ์หรือรูปลักษณ์ของมันในการที่จะส่งออกนั้น จะต้องมีคุณภาพเป็นที่มาตรฐานและมีความต้องการของตลาดต่างประเทศ การที่จะส่งออกโดยที่มี แมลงนะครับหรือว่ามีศัตรูพืช มีมีมีแมลงศัตรูพืชที่จะส่งเข้าไปก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับเราไม่สามารถที่จะขายภายในตลาดต่างประเทศในตลาดภายในประเทศของเราได้เพราะฉะนั้น การใช้สารเคมีหรือการกำหนดออกมาอย่างนี้นะครับในช่วงของระยะเวลาที่ยังไม่มีการสารชีวภัณฑ์ทดแทนผมถือว่านี่คือการทำร้ายพี่น้องเกษตรกรจึงอยากที่จะให้ในส่วนของท่านคณะกรรมการนะฮะที่จะได้ตรากฎหมายนี้ได้เปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทในฐานะที่เขาเป็นกระดูกสันหลังของชาติวันนี้เราบำรุงกระดูกสันหลังนี้อย่างไรไม่ใช่แต่มีแต่มาตรการที่จะมากดขี่บังคับและไม่ได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงครับเราจึงต้องมามองถึงความเป็นจริงนี้ร่วมกันว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นได้สร้างรายได้ให้กับประเทศนี้ปีละนับล้านล้านบาทครับเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ควรที่จะเป็นผู้ร้ายและควรปฏิบัติต่อพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติอย่างแท้จริงนี้ด้วยความเคารพและให้เกียรติต่อพี่น้องเกษตรกรเราก็หวังกันครับว่าเกษตรปลอดภัยจะเป็นจะเป็นทิศทางของการภาคเกษตรของไทยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะแบนการใช้สารเคมีแต่ว่ากระบวนการใช้สารเคมีนั้นจะมีระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นการทำให้เกษตรปลอดภัยนั้นจึงเป็นทิศทางที่ถูกต้องมากกว่าครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ อ่า